กูเคยดีว่าเคยกันนะ กันเล้งเลยบูแค่ใจอุ้มเลยปีนั้น ผมมาจริงกูเราตับเลยตัว ทำในใจอ่ะเข้าใจไหม ตองได้ไหมไหนโต๊ะเพื่อตีฉันใกล้มาได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราดหัวน้อยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมายำอะไรก็แค่มายำแล้ว มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเต มายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้าเปรตเป ห้ามกันไม่ทำไอ้เพี้ยน แม่ตำอันไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมคอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าปลื้มรบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป้ามันส่งตุ้งตึบตึบ ใจจันปอตานนั้นพอเห็นกุยจันแกงไหลร้องเพลงตันว่าขึ้นเลย ร้องตันว่า
โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาว แกงใส่เปล่าไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเหยื่อไหลชูนพอเตหัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง
ไอ้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย แหลกเจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่ไกลก็ จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลือง
แน่นอนคนเวลาดวงดีแล้วดีลอดไม่แต่อ้ำจำไว้นะ กวนคลองตั้งแต่ปีไม่ขึ้นไม่จ้อยตีน
แล้วเดือนก้นคลองอีไตจนได้ขึ้นเรือนมึงเลย จนขึ้นเรือนนิ่มคลองกัน
ไม่คลองเพื่อกูตั้มไรบ้านเคยได้ขึ้นมั่งจน บ้านนายกโบสถ์มอดซิดนะกูว่ามอดซิดนะฮะ บ้านเราจนได้ขึ้นโด
แล้วเบียร์ยังช่องรอยมันกวาดเกลียงคลิปเลย ยำคลองเปลือ
ไม่คลองเพื่อพอจนโดดขึ้นรถเครื่องตรงนั้นในเปาเบียร์ปลาจะคุณนับได้เบอร์นะจะได้หลายวันมึงเลย แต่จนไม่ไปอดแล้วกู นี่กูเจิบเนี่ยมันไปต่อได้แล้วกูทนรับอยู่นี่
ว้า ได้เรื่องเปียของเขาถึงมึงอีได้เมียเนี่ยต้อง
อีได้เมียไม่กี่วันนี้แหละ ก็ยังไม่ตึงยักษ์ก็ไม่โยลูกเจ้ายักษ์ได้เคยหรือไม่ได้กู
อ๋อ มันเกินไหนตองเปลือก มึงมันแก่แล้วแต่ว่าเขามันตุนแมวอย่างนี้บาเด็ก ไม่เกี่ยวคนเราตัวคนเราอ่อนหรือแก่เราอย่าเล่กันตีซี่ผมแหละแต่เลือดลมเราไปตองสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักอ่ะ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจิกจักปูนปูน เรียวแรงอย่างแกล้งมันปูนนะเลยจะปูนปูนในตึงตานี่ จึงนะ คนเราต้องหงมันต้องได้กับหงกามันต้องได้กับกา มันไม่แน่หงได้กับหงกาแดบกาเคว้นขึ้นว่าเผื่อพระได้หงได้กับโซดาแล้วเป็นมาม่ากันยัง มันไม่แน่นอน นะ งอละงอละโรใจ นึกว่ากูดังไอ้ร้อยไปดีกว่าป่ะ กูดังปลาที่นั่งในเรือนู้นได้ไตตัวได้ใจนะ